สวัสดีครับน้องๆนะครับ วันนี้ก็พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์เบื้องต้นด้วยภาษา Python นะครับ ผมอาจารย์ปองพลนิลพฤกษ์นะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับที่ใครได้ติดตามมาเนี่ยนะครับเราก็จะเรียนรู้เรื่องการใช้ loop นะครับเป็น for loop นะครับ วันนี้เราจะเรียนอะไรกันนะครับ วันนี้นะครับเราจะเรียนเรื่อง loop เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเป็นอีกชนิดหนึ่งนะครับ ชื่อว่า while loop นะครับ while loop นะครับอ่า while loop กับ for loop เนี่ยมันต่างกันตรงไหนนะครับ point หนึ่ง ที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดก็คือถ้าเป็น for loop เนี่ยเราจะรู้จำนวน loop นะครับอย่างชัดเจนว่ามันจะ loop ไปถึง เท่าไหร่นะครับ for ตั้งแต่ นะครับศูนย์จนถึงจำนวนสุดท้ายของคนในห้องอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แต่ว่า while loop เนี่ยมันเหมาะสำหรับ loop ที่เราไม่รู้ว่ามันจะจบตอนไหนนะครับ ถึงจะใช้ while loop นะครับลักษณะแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าน้องๆเอาไปประยุกต์ใช้เนี่ยขอให้น้องๆเลือกให้ถูกด้วยว่าจะใช้อะไรนะครับ ถ้าเราไม่รู้จำนวนที่แน่นอนให้เราใช้ while loop นะครับ แต่ถ้าเรารู้จำนวนที่แน่นอนนะครับ รู้ว่าเราจะต้องวนไปถึงจนจุดไหน มีจุดสิ้นสุดที่แน่นอนอย่างนี้นะครับ ให้ใช้ for loop นะครับสองอันนี้การทำงานเนี่ยคล้ายๆกันเลย แต่ว่ามันมีความต่างกันอยู่นะครับ มีความต่างกันอยู่ เลือกใช้ให้เหมาะสมนะครับ คราวนี้เรามาเจาะลึกนะครับ while loop statement นะครับ while loop statement นะครับ while แปลตรงตัวเลยเป็นภาษาไทยแปลว่าขณะที่นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมอธิบายเป็นภาษาธรรมชาติเหมือนเดิมนะครับคล้ายๆคลิปที่แล้วนะครับ มาดูด้านขวากันนะครับ ข้อมูลด้านขวานะครับ ขณะที่ฝนกำลังตก หลังจากนั้นเราจะให้ทำอะไรต่อนะครับ เราก็ไม่รู้ว่าฝนมันจะหยุดตกตอนไหนถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับมันเหมาะสำหรับการใช้ while loop นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ เราอาจจะเขียน นะไปควบคุมหุ่นยนต์หรืออะไรก็ได้นะครับ ขณะที่ฝนกำลังตกนะครับ ผมกางร่มตลอดเวลาอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แต่ถ้าขณะที่ฝนกำลังตก ถ้ามันหยุดตกเมื่อไหร่แสดงว่าฝนกำลังตกมันเป็นเท็จ พอเป็นเท็จปุ๊บ คำสั่งที่ผมใส่ statement เข้าไปใน body นี้ ผมกางร่มตลอดเวลาเนี่ยมันก็จะไม่ถูกกระทำนะครับ ลักษณะแบบนี้อ่าดูตาม flowchart นะครับ อ่าก็นะครับเริ่มต้น statement ด้วยการ test expression ก่อนนะครับ ถ้า expression นั้นมันถูกต้องนะครับ expression คืออะไรนะครับ ก็คือเงื่อนไขต่างๆ นั่นเอง เช่นถ้า อ่า x เท่ากับเท่ากับศูนย์ ก็ให้ทำตลอดอะไรทำนองนี้เป็นต้นนะครับอ่าถ้ามันเป็น true มันจะทำตลอดนะครับ ถ้ามันเป็น true นะ while ถ้ามันเป็น true เนี่ยมันจะทำตลอดนะครับ แต่ถ้ามันเป็น false ปุ๊บ มันจะหลุดออกจาก loop ทันทีนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ อ่ะเรามาลองดูตัวอย่างนะครับ เรามาลองดูตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างโปรแกรม while statement นะครับอ่าเดี๋ยวให้น้องๆนะครับ ทดลองพิมพ์นะครับ แล้วก็ทดลองรันไปพร้อมกับผมเลยนะครับ บรรทัดที่หนึ่งบรรทัดที่สองบรรทัดที่สามบรรทัดที่สี่บรรทัดที่ห้าเนี่ยเป็นคอมเมนต์เฉยๆนะครับเพื่อให้รู้ว่าโปรแกรมนี้ทำงานอะไรนะครับมันจะไม่ทำการ compile นะครับ อ่าคราวนี้บรรทัดที่หกนะครับ กำหนด n เท่ากับสิบนะครับเพราะฉะนั้นเรามีตัวแปร ตัวแปรชื่อว่า n นะนะครับค่าของตัวแปรนี้ก็คือสิบนะครับเราจะลอง test เฉยๆนะครับบรรทัดที่เจ็ดก็จะเป็นคอมเมนต์เฉยๆนะครับบอกว่าอ่าต่อไปก็จะเป็นการตั้งค่าเริ่มต้นให้กับตัวแปรชื่อว่า sum แล้วก็ตัวแปรที่เอาไว้สำหรับการเขานะครับอ่าเพราะนั้นบรรทัดที่แปดนะครับกำหนดตัวแปร sum นะครับเท่ากับศูนย์นะครับแล้วก็บรรทัดที่เก้านะครับถ้าดูตามนี้นะครับกำหนดตัวแปร i เท่ากับหนึ่งนะครับอ่าคราวนี้เรามาดูความยากนะครับของ statement นี้นะครับเป็นเรื่องใหม่สำหรับน้องๆนะครับถ้าได้เข้ามาในคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะครับอ่าบรรทัดที่สิบนะครับเป็นการกำหนด loop while แล้วนะครับแล้วก็เขียนไปเลยว่า while นะครับอ่า i น้อยกว่าหรือเท่ากับ n นะครับในที่นี้ n เราเป็นเท่าไหร่ครับ n เราเป็นสิบนะดูจากบรรทัดที่หกนะครับ i เราเป็นเท่าไหร่ครับ i เราเป็นหนึ่งนะครับดูจากบรรทัดที่เก้านะครับอ่าเพราะฉะนั้น loop นี้ i ยังเป็นหนึ่งอยู่นะครับ n เป็นสิบเพราะฉะนั้นหนึ่งน้อยกว่าหรือเท่ากับสิบเป็นจริงอยู่แล้วพอเป็นจริงปุ๊บมันจะเข้ามาทำงานในบล็อกของ อ่า statement while นะครับก็คือบรรทัดที่สิบเอ็ดนะครับในที่นี้ทำอะไรก็ให้ทำการบวกเลขนะครับโดยเอาตัวแปร sum เนี่ยนะครับบรรทัดที่สิบเอ็ดนะครับตัวแปร sum เนี่ยมาบวกเข้ากับ i นะครับ i รอบแรกเราเป็นเป็นหนึ่งเพราะฉะนั้น sum ตอนนี้เราเป็นเท่าไหร่นะครับไปดูบรรทัดที่แปด sum เรายังเป็นศูนย์อยู่นะครับเพราะฉะนั้น บรรทัดที่สิบเอ็ดนะครับเราก็จะได้อ่า หนึ่งบวกศูนย์นะครับรอบแรกแล้วเราก็เก็บไว้ที่เดิมก็คือเป็นตัวแปร sum เหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ sum เราเป็นหนึ่งแล้วเรียบร้อยนะครับอ่าบรรทัดที่สิบสองทำการอัปเดตตัวเคาน์เตอร์นะครับ อ่าปกติการเขียน loop while เนี่ยจะต้องมีตัวเบรกนะครับอ่าหรือว่าตัวเคาน์เตอร์ก็ได้เพื่อที่จะให้เงื่อนไขเนี่ยมันหลุดออกจาก loop นะครับไม่งั้น loop ของน้องๆเนี่ยจะวนไม่รู้จบแล้วโปรแกรมมันจะค้างไปเลยนะครับเพราะมันวนไปเรื่อยๆไม่มีจุดจบอะไรทำนองนี้นะครับ อ่าเพราะนั้นบรรทัดที่สองเนี่ยนะครับกำหนดตัว เคาน์เตอร์นะครับให้ i เนี่ยมันเท่ากับ i บวกหนึ่งนะครับในแต่ละรอบนะครับหลังจากนั้นมันก็ขึ้นไปทำบรรทัดที่สิบเหมือนเดิมนะครับ i รอบที่สองก็จะเป็น อ่าเป็นสองแล้วสองก็ยังน้อยกว่าหรือเท่ากับสิบนะครับแล้วก็มาทำบรรทัดที่สิบเอ็ดเหมือนเดิมนะครับ sum ตอนนี้เราเป็นหนึ่ง อ่าก็เอาหนึ่งมาบวกสองนะครับทำไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นโปรแกรมนี้มันก็เป็นการบวกเลขนะครับอ่าก็คือหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่บวกห้าบวกหกบวกเจ็ดบวกแปดบวกเก้าบวกสิบ นะครับ จน i มันเท่ากับสิบพอ i มันเท่ากับสิบปุ๊บนะครับ มันก็ขึ้นไปทำงานเหมือนเดิมนะครับอ่า i ยังน้อยกว่าหรือเท่ากับสิบอยู่นะครับมันก็ทำงานนะครับตามปกติของมันจน i มันไปหยุดที่ อ่าสิบเอ็ดนะครับพอ i เป็นสิบเอ็ดปุ๊บสิบเอ็ดน้อยกว่าหรือเท่ากับ n จริงไหม n เราเป็นสิบนะ n เราไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ถ้าสิบเอ็ดน้อยกว่าหรือเท่ากับสิบเนี่ยมันเป็นเท็จอยู่แล้วเพราะสิบเอ็ดเนี่ยมันไม่ได้น้อยกว่าหรือเท่ากับสิบนะครับมันก็หลุดออกจาก loop แล้วสุดท้ายก็ปริ้นคำอ่าปริ้นนะครับ ด้วยบรรทัดที่สิบสี่นะครับปริ้นข้อมูล sum ออกมานะครับอ่าเป็นผลลัพธ์นะครับเป็น sum เท่ากับห้าสิบห้าอย่างนี้เป็นต้นนะครับน้องๆลองเอาไป run ดูนะครับจะได้เรียนรู้ว่า while loop เนี่ยมันทำงานอย่างไรนะครับน้องๆอาจจะสังเกตว่ามันจะคล้ายๆกับ for ใช่ไหมครับอย่างที่ผมบอกตั้งแต่ต้นคลิปนะครับว่ามันประยุกต์ใช้ต่างกันนะครับคราวนี้ ก็คล้ายๆกับ for เราสามารถที่จะใช้ else คู่กับ while loop ได้เลยนะครับในที่นี้นะครับลองมาดูกันนะครับน้องๆลองเอาโปรแกรมนี้ไปรันดูนะครับ บรรทัดที่หนึ่ง สอง สามก็เหมือนเดิมนะครับก็จะเป็นการคอมเมนต์นะครับของตัวโค้ดนะครับบรรทัดที่สี่ตั้งเคาน์เตอร์นะครับตัวแปรเคาน์เตอร์เท่ากับศูนย์นะครับบรรทัดที่ห้าก็เริ่มต้น loop เลยครับ while นะครับเมื่อเคาน์เตอร์มันยังน้อยกว่าสามอยู่นะครับรอบแรกเป็นศูนย์เพราะฉะนั้นศูนย์น้อยกว่าสามเป็นจริงอยู่แล้วนะครับ ก็ให้ปริ้นนะครับใน inside loop นะครับ บรรทัดที่เจ็ดนะครับ ก็ทำการบวกเคาน์เตอร์เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นมันจะวนไปเรื่อยๆจนกว่าเคาน์เตอร์เนี่ยมันจะเป็นสามพอเป็นสามปุ๊บสามน้อยกว่าสาม จริงไหมครับสามน้อยกว่าสามอ่าสามน้อยกว่าสามเนี่ยไม่จริงนะครับเพราะสามเนี่ยมันเท่ากับสามไม่ได้น้อยกว่าสามเพราะนั้นมันก็เลยหลุดออกจาก loop มันก็เลย print inside loop เนี่ยแค่สามครั้งนะครับแล้วก็เจอคำสั่งบรรทัดที่แปดนะครับเจอ else นะครับมันก็เลยทำการปริ้นนะครับว่าอ่า inside else เรียบร้อยนะเพราะฉะนั้นนะครับสังเกตผลลัพธ์นะครับอ่ากรอบสีส้มๆตรงนี้นะครับอ่าจะปริ้นคำว่า inside loop เนี่ยออกมาทั้งหมดเนี่ยนะครับสามครั้งนะครับแล้วก็สุดท้ายก็ต้องปริ้นคำว่า inside else เนี่ยออกมานะครับเราสามารถใช้ควบคู่กันได้นะครับลักษณะแบบนี้นะครับอ่าคราวนี้ เรามาสรุปกันดีกว่าว่า while loop เนี่ยเหมาะสำหรับงานประเภทไหนนะครับ while loop นะครับอันที่จริงแล้วนะครับการเขียนโปรแกรมเพื่อที่จะควบคุมฮาร์ดแวร์อะไรก็ตามเนี่ยนะครับอันนี้เขาใช้กันเยอะมากนะครับอ่าส่วนมากเขาจะใช้เป็น while true นะครับ loop ไม่รู้จบ loop ไปเรื่อยๆนะครับเช่นการส่งข้อมูลจากเซ็นเซอร์นะครับสมมติเป็นเซ็นเซอร์วัดความชื้นในดินนะครับส่งทุกๆสิบวินาทีนะครับอ่ามันก็ทำการส่งเรื่อยๆส่งเรื่อยๆวนไปเรื่อยๆวนไปเรื่อยๆวนไปเรื่อยๆนะครับขึ้นที่เซิร์ฟเวอร์ไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าเป็นนะครับเป็นข้อดีของ while ที่เอามาใช้ได้นะครับสามารถใช้ for ได้ไหมลองกลับไปคิดดูนะครับ ใช้ for อาจจะไม่เหมาะสมแต่ใช้ while เนี่ยเหมาะสมแน่นอนถ้าเป็นลักษณะแบบนั้นนะครับสรุปคร่าวๆก็คือ while เหมาะสำหรับ loop ที่เราไม่รู้จุดจบนะครับของ loop นะครับแต่ for เนี่ยเหมาะสำหรับการใช้กับ ข้อมูลที่เรารู้จุดจบของ loop นะครับ ก็คลิปนี้ก็ อ่าถือว่าเราได้เรียนรู้นะครับ while loop นะครับน้องๆลองไปฝึกทำดูนะครับก็เดี๋ยวติดตามต่อได้ในคลิปถัดไปนะครับเป็นเรื่องถัดไปครับขอบคุณครับ